Face shield อะคริลิกใสนะคะ แบบเต็มหน้ารุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เพิ่งสั่งมาจาก Shopee นะคะ ก็ตอนนี้นะคะที่ดูรูปทรงแล้วก็ดูออกมาค่อนข้างสวยนะ ตู่คิดว่าตู่โอเคชอบอะ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ลองใส่ดูว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยมันจะมีผลอะไรต่อชีวิตประจำวันเราบ้างนะคะเวลาใส่
ใส่ไหมคะ เห็นหน้าตู่ชัดไหมมาลองใส่กันนะคะ เฮ้ยโอเลยนะ ใช้ได้เลยนะ
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับตู่ที่ gigifamily ค่ะ วันนี้นะคะ ตู่ก็จะมารีวิว Face Shield ตัวใหม่นะคะของปี 2021 เลยนะ ซึ่งเขาบอกกันว่าอันนี้ตัวนี้ใส่แล้วมันจะล้ำมากเลย ทันสมัยมากเลย แล้วก็ช่วยป้องกันละอองฝอยมาโดนตาเราได้มากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเป็นรุ่นไหนค่ะ พอเราแกะจากซองที่ทาง Shopee ส่งมานะคะเขาอาจจะมีกล่องค่ะมาให้ 3 อัน เพราะว่าตู่สั่งมาให้คุณพ่อกับคุณแม่ด้วยเนาะ แล้วก็จะมีเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรามาประกอบเองนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันอีกครั้งนะคะ ก็จะมีกล่องมาให้นะคะ อย่างนี้ นี่ นะคะ รุ่นนี้นะที่ตู่สั่งมา แล้วก็ จะมีตัวรับตรงดั้งจมูกนะคะ แล้วก็มีขาแว่นซ้ายขวา แล้วก็มีตัว Face Shield ที่เป็น เดี๋ยวให้ดูพลาสติกก่อน พลาสติกนี่คือค่อนข้างใส ใสมากเลยนะคะ ไม่มีรอยเลยค่ะ ใส่ไหม ใส่ไหม มองเห็นชัดมากเลยนะคะ เราจะมาเริ่มประกอบกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ คือที่กล่องเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีวิธีบอกอะนะ ว่าจะประกอบยังไง เดี๋ยวเราก็ มาลองประกอบกันแบบ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีรูให้นะ มีรูให้ เราก็แค่เอาตรงนี้ใส่เข้าไปในรู ต้องค่อยๆทำเหมือนกันนะเนี่ย เราก็กลัวว่าจะแตกนะ อ่ะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งข้าง พับได้ด้วย มาลุ้นกันข้างที่สองกันค่ะ ก็ใส่เข้าไปในรูเหมือนเดิมนะคะ คือตู่กลัวว่ามันจะแตกเนอะ เพราะว่ามันเป็นอะคริลิกอะ อะค่ะ อีกขาหนึ่งนะคะ ใส่ได้แล้ว ใส่ยากมากเลยอะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนอะ เดี๋ยวจะมาใส่ตรงกลางอีกทีนึงนะคะ ว่าจะใส่ยังไง ตรงกลางก็คือแค่สอดเข้าไปเนี่ยค่ะ แค่สอดเข้าไป ล็อก เนี่ยนะคะแล้วก็กดเข้าไป ก็จะได้ละ ตู่นะต้องเปลี่ยนขาแว่นนะถึง3อันเลยนะกว่าจะใส่ได้ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาใส่ที่หน้าดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่กล่องนะคะ เขาก็จะเขียนว่า Face Shield Protective Isolation Mask นะคะ ซึ่งมันก็จะมีไซส์ให้เลือกเป็นไซส์ M กับไซส์ L เนอะ อันนี้ตู่สั่งไซส์ผู้ใหญ่มาก็เป็นไซส์ L นะคะ แล้วตรงกล่องเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีบอกไว้ด้วยนะคะว่าเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวตู่ให้ดูกันนะคะ อันแรกนะคะ เห็นไหมเอ่ย เขาบอกว่าเป็น anti spray นะคะ ก็คือช่วย ป้องกัน พวกสเปรย์ที่มันจะแบบละอองฝอยอะค่ะ ที่จะมาโดนเรานะคะ อันที่สองนะคะ เขาบอกว่า anti fogging นะคะ นี่ anti fogging anti fogging ก็คือใส่แล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นฝ้านะ ตัวแว่นเนี่ยมันจะไม่เป็นฝ้า แล้วก็อีกอันนึงก็คือ anti smoke นะคะ ก็คือช่วยป้องกันควันนะคะ ต่อไปเป็น oil splash proof นะคะ oil splash proof คือเหมือนป้องกันน้ำมันกระเด็นอันนี้ตู่คิดว่าน่าจะเขาหมายความว่าอาจจะแบบเราไปทำกับข้าวหรือเปล่า แล้วก็ใส่กันแบบน้ำมันกระเด็นเข้ามาอะไรเงี้ยเนอะ อีกอันนึงนะคะก็คือ anti exhaust นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ มันคือไอเสียค่ะ ก็คือป้องกันไอเสียนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ windproof sand นะคะ ก็คือป้องกันลม ป้องกันทรายที่แบบเหมือนจะมาโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็เคลมว่าเป็นแบบนี้นะคะ ตัวกล่องก็ปกตินะ ไม่มีอะไรมาก อ่ะ มาลองใส่กันดีกว่า หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะคะ ก็มาลองใส่กันนะคะ เฮ้ย โอเลยนะ ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยค่ะ ตู่ว่าใช้ได้เลยแหละ แล้วก็เวลาพูดเนี่ย ตู่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นไอนะ ไม่ได้เป็นไอ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง ก็โอเคนะ เก็บหูดี รู้สึกกระชับนะคะ เก็บหูดี รู้สึกกระชับ ใสเลยค่ะ รู้สึกโอเคนะ แต่สิ่งที่ ต่างจากตัวแว่นที่ใส่อะนะ ก็คือเสียงมันจะก้องนิดนึงอะค่ะ รู้สึกความแตกต่างได้ อ่ะ ดีถ้าเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะมีรูตรงนี้ใช่ไหม เวลาเราพูดเนี่ยมันก็จะเป็นไอ แต่นี่คือมันไม่มีไอขึ้นมาจริงๆ อย่างที่เขาเคลมเลยนะคะ เดี๋ยวตูจะมาลองใส่กับแมสด้วยนะ ซึ่งเวลาเพื่อนๆใส่เนี่ย เราควรจะต้องใส่แมสด้านในด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้มันกันไม่ได้ มันกันไม่ได้ 100% คือกันไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะ มาใส่กับแมสดู ดูสิว่าเราจะสวยเหมือนเดิมไหม ก็โอเคนะคะ เหมือนมนุษย์อวกาศมาตัวโอเคเลยนะ ก็ ชอบอ่ะ โดยส่วนตัวถามว่าโอเคไหมถามว่าชอบไหมชอบ ชอบกว่าแว่น เพราะอันดับแรกเลยคือหนึ่งมันกระชับ มันกระชับมากเลย ก้มอะไรอย่างเงี้ย ไม่หลุด แต่ถ้าเป็นแว่นอ่ะ มันจะหลุดนิดนึง ส่วน เวลาเราพูดเนี่ย มันก็จะ ดังๆก้อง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 อยู่แถวหน้าเราเนี่ยแหละ ก็อันนี้นะเป็นข้อที่แตกต่างแต่ถามว่าส่วนตัวชอบไหมก็ ชอบค่ะ บอกเลยว่าชอบ ก็คงได้ใช้เพราะว่าต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลบ่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็เป็นไอเดียเนอะให้เพื่อนๆ เพราะว่าในยุคนี้คือเหมือนแบบ เราก็ต้องป้องกันตัวเองเนอะเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะมีโควิดบ้างอะไรบ้าง นอกจากที่เราจะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆแล้ว ไม่ออกจากบ้านทิ้งระยะห่างนะคะ แต่เราก็ต้องออกไปอยู่ดีใช่ไหมฉะนั้นเวลาออกไปเนี่ย สิ่งที่เราคิดว่าเราป้องกันตัวเองได้ก็ทำเถอะค่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ คือชิ้นที่ตู่ซื้อมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงนะ ไม่ถึง100 บาท แต่ตู่จำราคาไม่ได้ละ ก็ ยังไงก็ ฝากไว้แล้วกันเนอะ เผื่อว่าใครกำลังหาตัวช่วยเวลาออกจากบ้านก็คิดว่าตัว Face Shield ตัวใหม่รุ่นเนี้ยมันก็โอเคนะ ตอบโจทย์ค่ะ แล้วเดี๋ยวตู่ไปโรงพยาบาลนะ ตู่จะใส่ไปแล้วตู่ก็จะมา review ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
Summer and after fall, I'll keep you all summer and after.